สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายดอกเฮ็ดข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ แต่ว่าเฮ็ดรสญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยัง พี่เทรู้หมู่กัน นางขอมา แล้วคนญี่ปุ่นเพิ่นบ่กินตับไตไส้พุง ยายดอกก็เลยเอาเป็นทรีน เอาเป็นทรีนค่ะ เอาเป็นทรีนแทน อันนี้น้ำซุปค่ะ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็สิมีขิง ไอ้หยังก็ อันนินนิกุ นินนิกุ นินนิกุ เดี๋ยว กระเทียม ขิง กระเทียม อันเต้าเจี้ยว น้ำตาล น้ำส้มจ้า ยายดอกสิเฮ็ดแบบรสนี้ แต่เฮาต้องเฮ็ดไว้ค้างคืนเด้อ อันนี้ ลองไปเฮ็ดเบิ่ง บ่ฮู้ละ รสไผรสมันเนาะค่ะ ยายดอกมักรสนี้ หมู่ก็มักรสนี้ อันนี้ซุปค่ะ ซุป สิมาหัวไชเท้า อันแครอทนี่เอามาอ้างซื่อๆ ดอก ทีนน่ะ ทีนน่ะ เพราะว่าเขาบ่กินตับไตไส้พุง ก็ประมาณนี้ค่ะ กันนี่ละ นี่นะ เนี่ย ถ้าของยายดอกก็จะใส่ต่างหากค่ะ ข้าวก็บ่ทันผัดดอก อ้างอันนี้ก่อนให้มันแล้ว เพราะว่าพายุก็เข้า พายุเข้าค่ะ พายุบ้านยายดอกเข้า บุยบุยอยู่นี่ ผักกะสวนเด้อค่ะเนี่ย วงเล็บเรามีผักชีเยอะมาก สลัดกะบ่สัน โอ้ย ไข่ตัวบ่ไปเอามาอ้างหลายอัน ออกไปบ่ได้ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ประมาณนี้เนาะ เว้าหลายใหญ่ห่างยายดอกนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาแล้ว เพิ่นสิมาเอาแล้ว หมู่ญี่ปุ่น แต่กี้ก็อยู่นำกันเลยจ้า เพิ่นย้ายบ้านไปเป็นห่วง เพิ่นเป็นไทรอยด์ เป็นอันนั้นอันนี้ หมู่กันฮักกัน I love you ล่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่น้ำซุป น้ำจิ้มพะนะ จักนางสิกินเผ็ดบ่เผ็ดแล้วแต่อารมณ์นางดอก ไข่จริงๆ นี่สิสี่เป็นห้า เพราะหยัง คนญี่ปุ่นเพิ่นบ่ให้ใส่สี่ ใส่สี่บ่ได้พะนะ ตายพะนะ สี่ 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 อันนี้ก็เลยเอาหน่วยหนึ่งนี่ แอบไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ล่ะเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ I love you เนาะค่ะเนาะ มา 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 มาเบิ่งให้ยายดอกหน่อยเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ I love you เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ยายดอกสิไปยาวกันละ ยาวให้ยายดอกหน่อยเด้อ ประมาณนี้ละ โอ้ย ผ่านมาหลายเดือนแล้วก็เหงาค่ะ เหงาค่ะ เหงาค่ะ I love you ใครยังไม่ผ่านก็จะรู้ว่าเหงาค่ะ ความเหงามีจริง เท่านี้เนาะค่ะ I love you อีหลีค่ะ I love you. Thank you everyone, everybody you come for watching my video. Okay. ข้าวมันไก่ I don't know for English <laughs> ส่ำนี้ล่ะ I love you. See you.